เป็นหนี้ทั้งหมด ห้าแสน กว่าบาท บัตรเครดิต หก ใบ สี่ เดือนก็มีรายได้ประมาณแสนสอง ชื่อครูแก้วค่ะ เป็นครูโรงเรียนอนุบาล เป็นโรงเรียนเอกชน เป็นครูมาประมาณ สิบห้า ปี เป็นครูก็หนึ่งภาพลักษณ์ของความเป็นครูอะพื้นฐานเราความเป็นครูหนึ่งเครดิตดีอยู่แล้วทำงานประจำมีความน่าเชื่อถือ ช่วงแรกๆก็ดีค่ะ เพราะว่าหนึ่งเราจะมีรายได้จากการเงินเดือนประจำด้วย แล้วก็มีเงินรายได้จากการสอนพิเศษ จนมาเจอช่วงโควิด ช่วงระลอกแรกก็ทุกคนจะรู้ว่าโรงเรียนเปิดไม่ได้ รายได้หลักๆ เราก็ได้แค่เงินเดือนประจำเงินพิเศษเราก็ไม่ได้ แต่ในช่วงที่เงินเดือนประจำเราได้อะอย่างที่บอกเครดิตมันดี เราก็เป็นหนี้เป็นหนี้ทั้งหมดตอนนี้ก็บัตรเครดิตหกใบเกือบทุกแบงก์เป็นเงิน ห้าแสน กว่าบาท คือเงินเดือนออกมามันไม่พอ เพราะว่ามันมันเต็มทุกทุกใบอ่ะพอเวลาเราจ่ายแล้วก็ต้องมาผ่อนหมุนออกจนสุดท้ายมันเต็มไปไม่ได้ ไปไม่รอด ก็เลยตัดสินใจหารายได้เสริม โดยการมองหาธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์ที่เราไม่มีทุนไม่ต้องลงทุนมันมีด้วยเหรออะไรเงี้ยก็มาเจอ Droprich ก็เลยเข้ามาศึกษา คือตั้งแต่เข้ามาทำ Droprich นะคะ อย่างจริงจังตอนนี้ สี่ เดือนก็มีรายได้ประมาณแสนสอง จากที่เราเป็นหนี้อยู่ประมาณ ห้าแสน ก็ทำให้หนี้เราบางลงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ตัดสินใจยื่นใบลาออกเรียบร้อย สิ้นเดือนนี้ก็คือไม่ได้ทำงานเป็นครูแล้วค่ะ อยากขอบคุณบอสกุมภาอยากขอบคุณ Droprich แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกชาว Droprich เพราะว่าที่เนี่ยคือตั้งแต่เข้ามาจากที่เราไม่เคยทำออนไลน์ พอเข้ามาเจอ Droprich มันทำให้ชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เราใช้เวลาแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอะเราสามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้ ก็คือเป็นระบบที่เราไม่ต้องลงทุน เราใช้แค่เวลาเท่านั้น ก็เลยอยากจะขอบคุณบอสกุมภาแล้วก็ระบบของ Droprich ที่ไม่ต้องให้เรามาลงทุนแบกภาระต่างๆ ที่เรามีอยู่แล้วอะให้ดีขึ้น